คุณคิดว่าสิ่งที่มนุษย์เราต้องการที่สุดคืออะไร เสื้อผ้า เงินทอง ข้าวของเครื่องใช้ หรือว่าเวลา เวลาที่เขามักจะให้เราเป็นสิ่งสุดท้ายเสมอ แม้ในวันสำคัญ
เราก็ไทยนะมาเนาะ
ย่า
มาพอไหมเนาะ
โอเคพร้อมเนาะ
พร้อมแล้ว
โอเคมาพอเลยใส่เลย
โอเคเอาก็แล้ว เอาเดี๋ยวเอาไปทางประกาศ
ค่ะมาเดี๋ยวหนูจะเป็นคนถามนะคะแล้วก็ถ้าแบบว่าเราอะค่ะมาสตูลมาเที่ยวอะไรแบบนี้เราต้องแบบซื้ออะไรกินกินยังไง
อ๋อถ้าเป็นขนมก็ลูกขนมโพกรักและขนมบูด้าแบบนั้นแหละลูกแล้วก็เรียกว่าเป็นผลไม้ก็คือจำปาดาถึงจะไปเป็นแกงบันนี้แกงเป็นแกงโตไหมแต่ว่าแกงโตแม่น้อยใช้บ้านเราก็เรียกแล้วเขาเป็นของมาเลโดมาเลเซียเนาะแต่พอแลกไปแลกมาบ้านเรามันเพี้ยนถึงหลายกลายมันเป็นแกงตูเมที่นั่น
อ๋อ
อ๋อ
นั่นคือเจมาของเชฟเองตรงนี้
ใช
ต่อ่แม่
ตรงไหม
แกงโตแม่
ต่อแม่ต่อแม่ต่อแม่
ทำไม่ใช่ยากหรอกเออเนาะ
ทำยาก
ครับครับ
กับปลอบเปรี้ยงเครื่องปรุงแล้วมันแกงตูแม่ก่อนวางนี่เครื่องสำเร็จรูปเลยเร็วๆ
เอายังเครื่อง
ครับอ๋อ
เนาะใช
รูปแล้วก็มีเครื่อ่งทำรูป
โอ้ อ่า
ใช่เครื่องสำเร็จรูปแล้วก็มีตัวชูโรงของมันก็คือใบมุ้ยนั่นแหละใบมุ้ยบ้านเราใบมุ้ยบ้านเรานั่นแต่ภาษาลูกไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะหมาไม่รู้
อ๋อใบมุ้ยใบมุ้ย อืม
อ่า
อืม
<laughs> แต่ภาษาสตูลเขาเรียกใบมุ้ย
ใบมุ้ยอ่า
ไม่มุ้ย เดี๋ยวก็ใส่ได้ใส่เลยได้ไหม
นั่นแหละก็กาไปจิตั้งไฟแบบนี้แล้วเจียวมันเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วของเครื่องปรุงแบบนี้แล้วก็ไปตั้งมันแล้วก็เจียวนั่นแหละหัวหอมหัวเทียมที่เราเตรียมไว้แล้วนั้น
อืม ครับ
พอหอมแล้วก็เราก็ใส่ใบมุ้ยนั่นแหละไปหอม
อ๋อ
กวนคนๆนะพอใบมุ้ยมันแตกแล้วก็หอมแล้วก็เราใส่เครื่องเข้าไปที่นั่น
ใส่เครื่อง
อืมใส่เครื่อง
ใส่เครื่อง
ชัวครัวเครื่องราวแล้วมั้ง
ใช่พอใส่เครื่องแล้วกวนกวนมันภาษาบ้านเราว่ากวนปอกเครื่องซุกนั่นแหละเนาะ
เนาะอืม อ่
อ่าพอ
พอ
า
เครื่องซุปพอเครื่องซุป
แตกมันนะ
อ๋อ
แตกมันแล้วมั้ง
ก็ใส่ปลาไปที่นั่นยาใส่ปลาไว้นั้นก็ตั้งให้น้ำเดือดได้ไปนั้นเลยให้อย่าคนนอกปลาเขาว่าคนแก่ๆว่ามันใส่เลยมัน
ใส่ ใส่ปลา อืม ครับ ครับ มันข้าวอ๋อ
ข้าว
มันข้าวมันข้าวไม่
อ่า
พอ
ได้คนไม่
มันข้าวมัน
ใส่เลยมัน
ได้คนไม่ได้
ข้าวมันข้าว
ข้าว
มันข้าว
ก็ทีนั้นก็
อืม
พอเสร็จแล้วก็ เดือดแล้วก็ พอปลาเสาปลาสุกก็เราใส่ผักไปเลยสักฮีทเนาะ
ครับ
อ่า
ครับ
ลูกเครือยาวอะไรแบบนั้นเลยเป็นผักได้กินเป็นผักบานๆแบบนั้นเลยเนาะ
ได้ปุ้นไปไหนเก่งมั้ง
อืม
ยาเป็นของป้น
อ๋อครับครับ
แล้วก็ปรุงรสตามที่ใจชอบที่นั้นใส่น้ำตาลปี๊บสักอีดใส่ส้มผุยสักอีดเอารสชาติของมัน
อืม อ่
ให้มันชูรส
เนาะแล้วแต่
า
ขึ้นมา
แล้วแต่ใครชอบแบบพื้นแล้วเนาะรสชาตินั้น
ครับ ครับ
กินปรุงตามใจชอบเลย
อ๋ อ
แล้วก็ ปนเดือดแล้วสุกยก
พอเดี๋ยวก็ซุกก็คือได้ไงระมังอะไรแกงตรงนี้
อืม อืม สาวเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยทำตาเหนื่อยยักษ์เขา
นี่นะครับผมเราถ่ายงานกันดึกมากครับวันนี้เราได้กินข้าวกันค่ำเลยนะครับวันนี้ นี่ผมส่วนผสมหลักเรากินเอาไหมอันนั้นโอเคนี่แกงหน่อไม้นะครับผม่
ทำไหม นี
โอเค
แกงตำไหม
มากินข้าวกันดีกว่าครับ
มายกกันเลย
แกงหน่อไม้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 
เราได้ไหม
เอามา
ลูกสาวเห็นเดินมากินข้าวนี่ละลูกนี่ลูกกินแกงโตแม่หมาแหล่ล่ะอร่อยกินแหล่ลูกกินสักทีนี่กินสักที
แกงหน่อไม้
ลองกินเลย
เอาเลยเอาเลย
นี่กินโกกับโรตีก็อร่อย
ร่อย
เอา
ลูก
นั่นแหละ
เอา ลองเลยลองเลยลองเลยเอ้ย
เอารัด นั่นพอได้ระมัง
ลองเลยลองเลยลองเลย
กินแหล่กินแหล่กินแหล่ชิมแหล่อร่อยไหมลูกล่ะได้เหลืองได้ลือแล้วแกงโตแม่สตูลนี่อร่อย
ชิมเลย เราเป็นเร
อร่อยมากเลยค่ะนะ
มันกาด ลืมกองข้าวลูก กันมันก็นะลูก
พรุ่งนี้ว่างมั้ยลูก แม่จะพาหนูไปเลี้ยงวันเกิดย้อนหลัง
ว่างค่ะแม่